ลงช้า มีปะมีปะ ไม่มีอ่ะ สวยสวยเอ้ย เออ
ดีแล้วมันยังเก็บแต้มกันอยู่หรอวะ
อืม อีก2 วันเองจะรีแล้ว รู้ไหมพวกพี่รู้ไหมพวกนี้เล่นโคตรชิวอ่ะ กินข้าวไปเล่นไป ชอบ อะไร จะรี <laughs> เนี่ยคงงั้นแหละ ไม่อยากโชว์รีเองเลยพี่เดี๋ยวอึ้ง GM รีไปแค่โกนะผมรีไปบรอนเลยนะ ใช่ไหมนะ เออ โคตรยากอะถ้าจะเล่นลบไปถึงบอลโคตรนานอะ แค่ขี้เกียจ อืม บอลลูนอะ <laughs> เออ โคตรเร็วเลย กูอยากได้คอมว่ะ อ่าถ้าเล่นในคอมนะบอกเลยนะก๊อตอะเฮ้ย เฮ้ยมีคนหยุดมั้ม พี่ อุ้ยเชี่ย โอ้โหหลังชิบหายละหลัง โอ้โห ล้มหนึ่ง ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง โอเคพี่โอเคพี่ ได้ได้ได้เห็นปะ พี่เห็นปะ โอเค อืม เดี๋ยวอยู่บนนี้ก่อน หาที่ปลอดภัยก่อน เก็บของแป๊บ ยิงอยู่พี่ ยิงระยะไกลเนี่ยสโคปอยู่ สโคปนั่นไงอยู่ที่พี่นัดอะ ผมยิงแล้วพี่เออล้มล้มล้ม เป็นไงล่ะพี่ ผมยิงสโคปให้อะ ยังมีอีกเฮ้ยสายเติมนี่หว่า ไอ้วอลใครวันนี้ ไอ้วอลใครวันนี้ ไอ้วอลพีนัทแน่ ไอ้วอลพีนัทแน่กูอะ เชื่อปะนัท เชื่อปะไอ้วอลพีนัทแน่เลย เนี่ยไอ้เนี่ย ฮ่า ฮ่า <laughs> มีกี่ลูกได้ไหม ได้ไหมมีกี่ลูกได้ไหม อ่ะเงียบเงียบหัวไปดิ ก็เก่งอยู่แล้ว 3-1ยังเอาไม่รอดอะครับ จนต่อเอ้ยเชี่ยมีบ้านฟาร์ม มัน <laughs> ไปเลยนะ ไปเลยนะ <laughs> ไป เอนี่ทิศเอส เมื่อกี้มันวิ่งหลังบ้านฟาร์มนะไม่ใช่บนบ้าน ฝั่งนี้ก็มี <laughs> จบแล้วเพื่อนกูลงทำไม มึงลงทำไมครับเพื่อน S ไม่ใช่ W วิ่งถอยมานะหลังคาบ้านฟางเหรอ อ๋อ โอ้ชิบหาย โอ๊ยอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว ไดมีมึงขึ้นมาดิ มึงห้าวจัดอะเพื่อน มันเก่งเดียวล่มเดียวล่มมันเก่งนะ หัวแตก เดินงงๆแล้วหน้าทิ่มลงพื้นนะครับ บอกแล้ว AN ลากหัวง่ายนะบอกแล้ว ฉันมาทำอะไรที่นี่ เฮ้ยเล่นกับพี่นัทผมไม่ตายวะพี่ เล่นกับคนเมื่อติ๊บเมื่อกี้ผมตายโคตรไวเลยทำให้นัทด้วยดิ จะเอาปะล่ะพี่เอาเป้า จะดันปะล่ะ เลยจะแคมป์ ใช่ ถ้าไม่มีที่ไปละอยู่ตรงนี้ละ มันมีที่หลบเยอะดิ มันในวงไงพี่ ฟังนะพี่นักวิจัยพูดแล้วนะ
Wow!
<laughs> เอาชิบหายแล้วแบต11โอ้ติวเกมฟรีโอ้ยฉากว่าแล้ว โอ้โหหัวแตก โอ้ใครลัดอ่ะใครลัดอ่ะโอ้โหไอ้นัดอ่ะ เออลากง่ายชิบหายเลย AN โอ้ ไอเชื่อเอโวอย่างเยอะ13ลูกเอาเป้า โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตรงไหนพี่ต้องอ๋อ โอเคโอเค ไอเอาไอวอลไหมพี่เอาไอวอลปะ กูขอลูก AR หน่อยดิ มี108อ่ะนะ โอ้โหกูอย่างชอบไอ้นัดเลย กูยิงจะเจ็บจะตายอยู่แล้ว ใช่มันดาวเอ้ยวงมาแล้วนะ อยู่ไหน อ๋อ ชิบหายแล้วแบตเหลือ9เฮ้ยบนบ้านมี โอ้โห โอ้โห ไม่โรงพยาบาลมี ชิบหายละ อือหือ ชิบหายละเพื่อนนะ อ้าวอ้าวอ้าวโอ้โห พี่บน ใช่ใช่ใช่ ตายปะมันตาย ใช่ละใช่ละ อุ้ย เฮ้ย มาดิ ชิบหายแล้วเราไอวอลเลนหนึ่ง บอกแล้ว ชิบหายแล้วไอวอลเมด ไอวอลเมด ได้ปะได้ปะ ได้ปะอ๋อไม่ได้ไอวอลเมด